อย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา อย่าหาแต่เลขเด็ดนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับสิบสองราศีครับ เลขนำโชคสิบสองราศีนะครับพรุ่งนี้หวยจะออกลอตเตอรี่จะออกแล้วนะครับ มีเลข <coughs> นำโชคมาฝาก นะก็ มันมีหลายตัวนะครับ <coughs> ต้องใช้พิจารณาญาณในการชมนะครับ ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ ก็อย่าไปทุ่มมากเล่นพอประมาณนะครับ การเล่นหวยลอตเตอรี่มันมีความเสี่ยงสูงนะครับ <coughs> โอกาสถูกมันน้อยมาก เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับเงินทองหายากเศรษฐกิจแบบนี้ ต้องใช้สติพิจารณาดูให้ดีนะครับ มาดูผลงานงวดที่ผ่านมาต้องขออภัยด้วยที่ออกช้างวดที่แล้วเกิดอุบัติเหตุนะครับรถชนระหว่างทางมาทำคลิปไม่ทันนะ งวดที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะโชคดีนะครับ มีเข้า เก้าแปด ข้างบนนะครับ <coughs> แล้วก็มี ห้าเก้าแปด นะครับ สามตัว มีคู่โต๊ด เก้าแปด กับ ห้าเก้า นะครับคู่โต๊ดเล็กนะครับแล้วก็ เก้าห้าเจ็ด มันพลาดไปนิดหนึ่งนะครับ ห้าเก้าเจ็ด นะถ้าเป็นแปดนี่ก็ได้โต๊ดใหญ่ไปนะครับ ในเลข เลขเด่นบนล่างนะครับหนึ่งห้าหก เจ็ดเก้าแปดงวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งสามตัวตรงนะครับห้า เก้าแปดบนนะครับ ข้างล่างก็เข้าตัวเลขเจ็ดกับเลขเก้านะครับนะก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวงวดที่ผ่านมาผลงานดีเพียงแต่ว่า อาจจะ ทำช้าหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ <coughs> มาดูงวดนี้นะครับ อชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับเพราะเลขมีหลายตัวนะครับ แล้วแต่บุญวาสนาแล้วแต่ดวงแต่ละคนก็แล้วกันนะครับ หมั่นทำบุญกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวก็มีโชคมีลาภเองนะ สิบสอง ราศีนะครับ ให้เล่นเฉพาะราศีของตัวเองนะครับหรือถ้าชอบ ราศีไหนของคนอื่นก็ก็เลือกได้นะครับนะ บางคนบอกจะเอาทุกทุกราศีในโอเคเผื่อได้สามตัวเงี้ยนะครับ อย่างนั้นมันลงทุนมากไปนะครับอย่าไปทุ่มมากเกินไปนะครับ อย่างงวดที่ผ่านมาพิจิกก็เข้าสามตัวตรงนะครับห้าเก้าแปดนะครับสามตัวตรงห้าเก้าแปดมิถุนเก้าห้าแปดนะครับ เมษเก้าแปดแล้วก็ห้า ห้าแปดเก้านะครับ เมษแปดเก้าแล้วก็ห้าแปดเก้า กูโต๊ดนะครับคู่โต๊ดเล็กแล้วก็โต๊ดใหญ่นะครับ มาดูไอ้ เลขเด่นบนล่างนะครับ หกตัวเนี่ยเข้าบน สามตัวเข้าล่างสองตัวนะครับ ห้า หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเข้าห้า เก้า แปดบนนะครับ เข้าห้า เก้า แปดบนแล้วก็มาเข้าเจ็ด เก้าล่างนะ งวดที่ผ่านมาก็ขออภัยนะครับบางคนบอกซื้อไม่ทันนะ ไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนบางคนอาจจะมีโชคมีลาภนะเผื่อเข้าสามตัวตรงเหมือนปี หกสองนะครับเห็นบางคนปีสิ้นปีนะครับ เก้าสี่สองจำได้ดีราศีพิจิกก็สามตัวตรงเหมือนกันนะครับ ของผมมักจะเข้าสามตัวตรงพิจิกบ่อยทีเดียวนะครับโชคชะตาอาจจะถูกกันนะ เวลาคนพิจิกก็ชอบกดติดตามผมเยอะด้วยนะ แล้วก็ คงหมุนเวียนกันไปนะครับงวดนี้อาจจะเป็นบอกราศีอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับบุญที่ทำมา ไปดูตัวสรุปกันนะ งวดนี้เด่นบนล่าง หนึ่ง สอง สาม ห้า แปด เก้า นะครับดูซิว่ามันจะมาสองตัวล่างตรงสามตัวบนตรงเหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่านะ ตัวที่เด่นสุดก็คือตัวที่วงกลมนะครับ ตัวที่เด่นสุดก็คือตัวที่วงกลมนะ หรือชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับก็ขอให้เล่นน้อยๆกันหน่อยนะครับ ใช้วิจารณญาณในการเชื่อนะครับขอให้อุดหนุนรัฐบาลนะครับ อย่างน้อยๆ เราก็ ถึงแม้จะถูกกิน เงินก็ตกอยู่ กับรัฐบาลจะได้มีเงินมาพัฒนาประเทศของเรานะครับ ช่วยอุดหนุนรัฐบาลกันนะครับ จริงๆหวยใต้ดินเนี่ยถ้าเอามาบนดินรัฐบาลจะมีเงินเข้าประเทศปีเป็นแสนล้านนะครับน่าเสียดายนะ รัฐบาลทักษิณทำไม่สำเร็จนะผลสุดท้ายเจ้ามือเอาไปกินหมดนะครับพวกใต้ดินนะ พวกใต้ดินบางครั้งเวลาถูกเยอะก็ถูกโกงกันเยอะนะครับสมาชิกเราถูกโกงไปก็เยอะก็เล่นให้ระมัดระวังให้กระจายความเสี่ยงนะครับอย่าไปเล่นเจ้าเดียวหนักๆนะโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้พวกฉ้อโกงกันเยอะแม้แต่พวกมิจฉาชีพนะครับโทรเข้ามาไลน์เข้ามาชวนลงทุนเล่นหุ้นเล่นหวย เล่นการพนันทุกชนิดเยอะมากนะครับบล็อกยังไงก็บล็อกไม่อยู่ผมบล็อกไว้ก็เป็นสิบสิบเจ้านะครับ ที่ไลน์เข้ามาแต่ก็บล็อกมันไม่อยู่พวกนี้เก่งมากนะเจาะข้อมูลเก่งมาก พวกมิจฉาชีพนะ พวกนี้ทำกันเป็นอาชีพแล้วแก๊งโจรนะเต็มบ้านเต็มเมืองหมดอย่าไปเชื่อใจใครอย่าไว้ใจใครช่วงนี้นะครับ โอเคนะครับชอบตัวไหนเลือกเอานะครับตัวที่ผมเก่งนะตัวที่ผมชอบก็คือตัวที่ผมวงกลมนะครับแต่บางทีมันก็ไม่ออกวงกลมไปออกข้างนอกก็ได้นะครับ ใช้พิจารณญาณในการเชื่อนะครับ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนของเรามีโอกาสมีโชคมีลาภนะเผื่อเขาได้สามตัวตรงขึ้นมาอย่างน้อยๆก็ก็จะขอบคุณเรานะ ช่วยเขาบางคนนี่ลำบากนะเงินช็อตถูกหวยพอดีเงี้ยโอ้โหมันพระเจ้ามาโปรดนะเหมือนเราไปช่วยเขาเหมือนกันนะแต่ถ้าเขาไม่ถูกขึ้นมาก็ ก็เสียหายเหมือนกันนะครับนะก็แล้วแต่ดวงนะก็อย่าไปทุ่มมากเอาพอเหมาะพอควรนะครับ โอเคนะครับหน้าที่ของเราคือการทำงานนะการเล่นหวยเล่นซื้อลอตเตอรี่ก็ลุ้นพอสนุกสนุกนะครับ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบารมีแต่ละคนนะครับสร้างบุญมาดีซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวก็ถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีนะครับ บางคนไม่มีดวงซื้อเป็นปึ้งๆก็ไม่ถูกนะซื้อเป็น สิบใบร้อยใบก็ไม่ถูก นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้หมั่นทำบุญนะครับทำบุญกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์กตัญญูกตเวที ต่อผู้มีพระคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับเวลาถูกหวยถูกลอตเตอรี่เข้ามา ก็ให้หมั่นทำบุญกับพ่อแม่นะครับก็มีบางคนต้องขอบใจมากนะครับที่โอนเงินมา ให้อาจารย์นะครับเป็นค่ากาแฟงวดที่ผ่านมานะครับ นะก็ขอบคุณมากใครที่โอนให้อาจารย์เนี่ยนะก็ขอให้ถูกสามตัวตรงทุกงวดนะครับ <laughs> การคิดหวยนี่ต้องใช้สมองเยอะนะครับมึนมากบางทีสมองเบลอมากเลยต้องบำรุง อาหารเสริมเยอะๆนะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสมหวังตลอดไปครับสวัสดีครับ